เป็นอีกหนึ่งคู่รักหวานที่ช่วงนี้โมเมนต์รูปคู่หายไปจนแฟนคลับคิดถึงแล้วสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่า ราณี ยิ่งสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดที่ทุกคนต้องดูแลตัวเองกักตัวอยู่บ้าน ก็เลยยิ่งทำให้โมเมนต์หวานๆห่างหายไปจากโซเชียล งานนี้แฟนคลับเลยขุดโมเมนต์เก่าๆขึ้นมาหวีด และในอินสตาแกรมของแฟนคลับที่ใช้ชื่อบ้านว่าเวียเบลล่าแฟมิลี่ได้นำภาพที่เคยมีคนไปเจอเวียเบลล่าที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของเวียมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บันทึกความน่ารักของทั้งคู่เอาไว้ ช็อตที่เบลล่ายื่นแก้วน้ำให้เวีย งานนี้แฟนๆก็เลยคิดถึงโมเมนต์คู่นี้ไปอีก พากันเข้ามาคอมเมนต์เช่น อยากเห็นรูปปัจจุบัน ทำไมปัจจุบันไม่มีข่าวลุงกับป้าเลย เงียบเกินไปแล้ว น่ารัก ปัจจุบันเงียบมากเลย